ยุทธการลบแผนที่ ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่ 28 เวลาแห่งการรอคอยที่มีความตายเป็นเดิมพันนั้นเพียง1 นาทีดูช่างนานราวกับ1 ปีทั้งสองฝ่ายยังคงประจันหน้ากันอย่างไม่ลดละสถานการณ์ที่ต่างฝ่ายต่างยังค้นหาตำแหน่งวางตัวของฝ่ายตรงข้ามไม่พบเช่นนี้หากใครเผลอเพียงเสี้ยววินาทีโอกาสพลาดถึงขั้นเสียชีวิตจะบังเกิดทันทีดังนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องระมัดระวังแม้แต่เสียงผิดปกติทุกชนิดแม้กระทั่งเสียงลมหายใจก็ตาม เสียงร้องโอดโอยของข้าศึกเริ่มเบาลงคนเคยแหกปากดังลั่นกลับทำเสียงแหบๆเคลือๆเสียงลมหายใจติดๆขัดๆเมื่อเลือดคั่งค้างติดอยู่ที่ลูกกระเดือกเสียงดังคลืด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 ร่างกายทุกส่วนแน่นิ่งไปเหลือเพียงลมหายใจและรวยรินเหล่านี้ล้วนแต่อาการโคม่าทั้งสิ้น มงหัวหน้าชุดแกะรอยวางตัวอยู่หัวแถวซ้ายมือสุดหลังจากสังหารข้าศึกตัวนำขบวนจนไฟฉายหลุดมือทิ้งดินไปแล้วโดยสัญชาตญาณบวกประสบการณ์ทำให้รู้ว่าด้านหน้าต่อไปอีกนั้นไม่มีใครนอกจากมีพวกทางด้านหลังที่ยังเดินมาไม่ถึงนั่นต่างหากขณะนี้ลูกดอกอาบยาพิษทุกลูกกำลังจดจ้องรอโอกาสอยู่หากเราทำบางอย่างให้ข้าศึกเปิดเผยตัวออกมาได้เชื่อว่าลูกดอกนั้นต้องได้เด็ดชีวิตมันอีกเป็นแน่มงฟิโดหนึ่งคิดแผนซ้อนแผนขึ้นมาได้แล้วล้วงไฟฉายของตัวเองออกมาจัดการเปลี่ยนกระจกโคมจากพรางแสงสีแดงเป็นกระจกสีขาวธรรมดา อดใจรอชั่วครู่พร้อมเงี่ยหูฟังสรรพเสียงเป็นครั้งสุดท้ายจนเห็นว่าทุกอย่างยังเงียบเหมือนเดิมจึงชี้ไฟฉายไปทางทิศแนวของข้าศึกแล้วตัดสินใจกดสวิตช์ทันทีลำแสงสว่างจากไฟฉายขนาด3ท่อนสว่างจ้าชี้ตรงตามร่องแนวทางเดินในป่าทึบทำให้มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างชัดเจนกลายเป็นเครื่องวัดใจคนอย่างคาดไม่ถึงข้าศึกขวัญอ่อนพอรู้ดีอยู่ว่าฝ่ายตนเสียเปรียบอยู่ก่อนแล้วพากันขยับตัวในขณะที่ม้งฝ่ายซุ่มมีกำลังใจอันแน่วแน่กลับอยู่เฉยพริบตานั้นหน้าหมายจำนวนเกือบครบก็มีโอกาสจับเป้าได้อีกครั้ง เสียงพึบพับพึบพับดังขึ้นข้าศึก 4-5 คนถึงคราวดวงตกถูกลูกดอกอาบยาพิษพุ่งเข้าจับตามร่างกายอย่างเหมาะเหม็งพอมัวแต่ตกตะลึงกับแสงไฟจิตสำนึกบอกว่าต้องหลบก่อนเลยลืมไปว่าในความมืดรอบกายนั้นมีศัตรูแฝงอยู่แต่กว่าจะรู้ตัวทุกอย่างก็สายไปเสียแล้วเมื่อจำนวนคนอย่างน้อยครึ่งหนึ่งของจำนวนที่เหลือขณะนี้ต้องตกเป็นเหยื่อสังเวย2 คนถูกปักเข้าแผงอกพอดี2 คนถูกแถวแถวโคนขาอีก1คนน่าจะดวงดีโดนแค่หัวไหล่แต่กลับหาเป็นเช่นนั้นไม่เพราะขึ้นชื่อว่าพิษยางน่องแล้วแม้แต่เพียงหยดเล็กๆเท่าปลายเข็มหากผ่านผิวหนังแทรกไปตามสายเลือดเข้าสู่ร่างกายได้ไม่ว่าจะเป็นจุดไหนบนร่างกายความตายเป็นถามหาทันที แสงไฟฉายยังสาดส่องให้เห็นสมรภูมิย่อยๆบนเส้นทางสู่ก้นหุบมงแกะรอยบางคนยังไม่มีโอกาสได้ซ้ำหนสองเพราะเป้าหมายอยู่ไกลเกินไปกอบกับเพื่อนพ้องจัดการเรียบร้อยไปก่อนเราด้วยพากันขยับตัวอาศัยร่มเงาที่เกิดจากไม้ใหญ่ทอดยาวบนพื้นเบี่ยงกายซ้ายขวากวาดสายตาค้นหาข้าศึกหมายสร้างสถิติสำหรับตัวเองบ้างทันใดนั้นสิ่งที่เรียกว่าเขี้ยวเล็บของข้าศึกก็ปรากฏขึ้น มองปีกริมสุดทางด้านหางแถวของข้าศึกขยับตัวมากไปหน่อยจนร่างกายเกิดความสูงตัดกับฉากแสงสว่างด้านหลังจนมองเห็นชัดเจนในขณะที่ข้าศึกสองคนยังเข้าไม่ถึงพื้นที่ซุ่มโจมตีและยังไม่คิดถอนตัวกลับประสบเข้ากับภาพนั้นจึงซัดด้วยอาก้ารวดเดียวเกลี้ยงแม็กด้วยความมุ่งมั่นที่จะแก้แค้นแทนเพื่อนให้ได้มงคู่บัดดี้ปักหลักซุ่มห่างไปไม่กี่ก้าวเห็นเพื่อนตายต่อหน้าต่อตารู้แล้วว่าข้าศึกทำการยิงมาจากจุดใกล้ๆนี่เองรีบชาร์จตัวเองด้วยการกลิ้งซ้าย3รอบเร็วจีเปลี่ยนตำแหน่งตัวเองจากเหลี่ยมขวาของโคนไม้มาเป็นเหลี่ยมซ้ายผลออกมาดีเกินคาดเพราะสามารถตรวจการมืออาก้าข้าศึกทั้งสองนั้นได้อย่างเจ๋งที่สุดระยะห่างเพียง5ก้าวกลิ่นดินปืนฉุนกึกเสียงหัวกระสุนระเบิดปากลำกล้องดังจนแสบแก้วหูมงตีหน้าตายพยายามระงับสติระงับความแค้นบรรจงกดไกหน้าหมายส่งลูกดอกอาบยางน่องเข้าใส่ร่างมัน ร่างเป้าหมายในท่านอนหญิงยามถูกลูกดอกปักแน่นเข้าซอกรักแร้ถึงกับผวาเฮือกลำตัวท่อนบนดีดขึ้นสองมือละอากาศตะกุยตะกายอากาศแหกปากร้องเสียงหลงด้วยความเจ็บปวดเพื่อนคู่หูตะลึงงันทำอะไรไม่ถูกนึกไม่ถึงว่าเพียงแค่สิ้นเสียงอาก้าเท่านั้นศัตรูจะสามารถตอบโต้ได้อย่างทันทีทันควัน ชั่วพริบตาเดียวมันทำท่าขยับตัวหนีเพราะตระหนักแล้วว่าอยู่ตรงนี้มีหวังตายแน่แต่ดูเหมือนความเร็วที่มันว่าเร็วกลับช้าไปเสียแล้วเมื่อวัตถุมีคมความยาวขนาดคืบมือน้ำหนักกำลังเหมาะลอยละลิ้วปลิวมาในอากาศเสียงดังวืดวืดวิดวืดพุ่งเขาจับร่างมันอย่างแม่นยำ ไอ้คนดวงขาดเผลอตัวเตรียมโผแหล่งกำบังใหม่กลายเป็นแอนอกรับคมมีดยังช่วยไม่ได้มือมีดอย่างมงนั้นรู้อยู่แล้วว่าต้องกระทำตัวในจังหวะนี้แน่พอเห็นจะจะชัดแจ้งสู้สาใจเย็นรอแล้วผลก็ออกมาอย่างที่เห็นมีดสังหารปักเข้ากลางแผงอกความคมชำแรกแหวกกระดูกเสียงดังสนั่นน้ำหนักบวกกำลังแรงอันเกิดจากความชำนาญสามารถส่งคมลึกฝังเข้าไปถึงขั้วหัวใจได้ และแล้วฉากสุดท้ายของเกมก็มาถึงเมื่อสิ้นเสียงร้องของเหยื่อสังหารมีดขว้างข้าศึกไม่ต่ำกว่า5คนทั้งหมดอยู่นอกอาณาเขตพื้นที่ซุ่มคงเนื่องจากยังเดินทางมาไม่ถึงจึงสามารถหยุดตัวเองได้ทันแล้วคอยสังเกตการกระทั่งรู้แจ้งถึงแนววางกำลังของศัตรู อาก้านำมาก่อนแล้วตามด้วย RPG เป้าหมายเดาสุ่มใส่แนววางตัวของฝ่ายซุ่มมงแกะรอยหัวเราะแล้วมองตำบลระเบิดสลับกับมองไปทางข้าศึกขณะถอนตัวภายใต้แสงสว่างจากไฟฉายหัวหน้ารองตามไปเลยไหมครับคนของเราเยอะกว่ามันใช่ครับตามเลยครับฆ่าไม่หมดแก้แค้นให้คนของเราด้วย มองสองคนทั้งปีกด้านที่ข้าศึกถอนตัวหนีไปเสนอแนะเสียงดังลั่นท่าทางเอาจริงเอาจังเก็บหน้าไม้แล้วเตรียมชาร์จก่อนเพื่อนจนหัวหน้าชุดเห็นต้องปรามไว้โถยเวนที่เวลานี้ทำเก่งที่เมื่อกี้เนี่ยมันไม่เข้ามาปากกระเดือกเอาบุญเท่าไหร่แล้วแต่ตอนนี้เรายังตามทันนะครับตามไม่เอาหาอะไรวะอยากตายเพิ่มหรือไงโถหน้ารอง มืดๆอย่างนี้เราได้เปรียบอยู่แล้วใช่ได้เปรียบแน่แต่กว่าจะเอามันได้ทั้ง5คนกูว่าต้องลงทุนมากกว่านี้ว่ะไม่ถึงขนาดนั้นหรอกมั้งครับเห็นอยู่แล้วนี่ว่าไอ้ลาวแดง VC พวกนี้ไม่ได้เก่งกาจอะไรเท่าไหร่เลยเก่งไม่เก่งมันก็สามารถเอาชีวิตของเราไปได้อย่างน้อยคนหนึ่งแล้ววะโถไหนๆมันก็เสียไปแล้วไม่น่าปล่อยให้มันหนีไปอย่างลอยนวลเลยครับเอาล่ะไม่ต้องพูดมากมึงแหละจัดการฝังคนตายซะโทษฐานศึกสะเพร่าให้ข้าศึกดอดเข้ามาจนถึงตัวได้รีบๆทำเดี๋ยวต้องออกไปจากที่นี่ไปไหนล่ะหัวหน้ารองจะไปไหนล่ะมึงจะรอให้พวกนั้นยกกำลังมาทั้งกองพันแล้วถลกหนังหัวมึงหรือไงผมว่ามันไม่มาหรอกไม่มาไงวะไอ้ศพพวกนี้ไม่ใช่พวกมันหรือไงเออจริงลืมข้อนี้สนิทใจเลยเฮ้ยงั้นเอาไว้พวกเราช่วยฝังศพก่อนเว้ยเดี๋ยวเดียวก็เสร็จมงลูกน้องกระวีกระวาดช่วยกันตามประเพณีฟิโดหนึ่งมีข่าวด่วนต้องรายงานถึงผบ.พัน ฟิโดจากฟิโดหนึ่งเปลี่ยนจากฟิโดส่งข่าวได้ รายงานสถานการณ์การปะทะฝ่ายเราวางกำลังซุ่มโจมตีข้าศึกผลปรากฏว่าสามารถสังหารข้าศึกได้15ศพหนีรอดไปได้5คนฝ่ายเราเสียชีวิต1คนเปลี่ยน รู้ไหมข้าศึกชุดนี้มาจากไหนหมายความว่าเป็นพวกแอบแกะรอยตามไปหรือว่ามาจากก้นหุบกระทะคาดว่าน่าจะเป็นพวกแอบแกะรอยตามที่ฟีโดคาดการณ์นั่นแหละเปลี่ยนเอาละถ้างั้นรู้แล้ว VC พวกนี้คือพวกหนีระเบิดออกจากหมู่บ้านมันไม่ได้ไปที่หุบหรอกแต่ซุ่มตัวอยู่แถวๆชายป่านั่นแหละเพื่ออะไรเปลี่ยนเพื่อรอเปิดฉากการรบต่อไปสิในหุบมีอะไรนอกจากฝ่ายเดียวกันในนั้นไม่มีศัตรูแต่ศัตรูอยู่บนพื้นราบในหมู่บ้านนี่ต่างหากหมายความว่า VC ชุดนี้กำลังเตรียมเข้าตีฟิโดอีกครั้งใช่ไหมเปลี่ยนถูกต้องยุทธวิธีของ VC มันไม่เคยห่างศัตรูอยู่แล้วมันต้องเกาะติดตลอดเวลาถ้าสถานการณ์อำนวยหรือมีช่องทางทำได้หมายความว่าแน่นอนฟิโดหนึ่ง VC จำนวนหนึ่งกำลังเกาะติดพวกเราในหมู่บ้านนี้อยู่แม้แต่ที่ฟิโดหนึ่งนั่นก็เหมือนกันอย่าคิดว่าเมื่อ4-5 คนนั้นถอนตัวไปแล้วจะไม่มี VC เหลืออยู่เป็นอันขาดเพราะ VC ชุดที่ทำหน้าที่เกาะติดศัตรูมักไม่ค่อยเปิดเผยตัวเองหากไม่มีความจำเป็นจริงๆมันจะเฝ้าดูชุดโจมตีลงมือทำงานเฉยๆถ้าโจมตีสำเร็จก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าโจมตีไม่สำเร็จมันก็ทำหน้าที่เกาะต่อไปยังไงเราฟิโดชุดเกาะติดนี่แหละคือตัวการคอยรายงานสถานการณ์หรือความเคลื่อนไหวของฝ่ายเราให้กำลังส่วนโจมตีหลักได้รับรู้เผลอเมื่อไหร่มันเข้าโจมตีเราทันทีแต่ถ้ายังไม่เผลอมันก็รอไปก่อนบางทีก็ใช้วิธีโจมตีโฉบฉวยเพื่อหยั่งเชิงตัวอย่างมีมาแล้วเยอะแยะนี่นา ฟิโดหนึ่งทราบขอทราบแนวทางปฏิบัติต่อไปเปลี่ยนไม่เป็นไรใจเย็นยังมีเวลาเคลียร์พื้นที่หรือยังว่าข้าศึกเป็นลาวแดงหรือ VC อย่างละเท่าไหร่เรียบร้อยแล้วเป็น VC ทั้งหมดเลยเปลี่ยนนั่นแหละคือหลักฐานอ้างอิงอย่างดีให้ฟิโดหนึ่งวางกำลังซุ่มที่เดิมต่อไปจัดระเบียบการวางกำลังใหม่ภารกิจสังเกตการข้าศึกที่จะเข้าไปเก็บศพในคืนนี้หรือวันพรุ่งนี้มีทางทำได้ไหมฟิโดหนึ่งทราบถ้าข้าศึกเข้ามาอีกใจซุ่มโจมตีอีกไหมเปลี่ยนไม่ต้องคราวนี้ไม่ต้องให้ทำหน้าที่คอยสังเกตการแต่อย่างเดียวส่วนแผนหรือการปฏิบัติต่อไปจะสั่งการภายหลังฟิโดหนึ่งทราบแล้วก็อยากทราบด้วยว่าฟิโดมีแผนจะจัดการยังไงกับ VC ที่กำลังก่อติดเปลี่ยนแน่นอนฟิโดหนึ่งงานนี้ยอมไม่ได้แน่ๆแผนการขั้นแรกก็คือหาทางหลอกล่อ VC ให้เปิดเผยตัวมาจากพื้นที่ซุ่มก่อนหลังจากนั้นค่อยว่ากันอีกทีซึ่งคงไม่ยากนัก VC ที่ฝังตัวอยู่ตามแนวชายป่านั่นใช่ไหมเปลี่ยน ถูกต้องรวมไปถึงลาวแดงในหุบก้นกระทะนั่นด้วย ทุกอย่างซันไลท์สนับสนุนเต็มที่ เพราะฉะนั้นงานนี้ค่อนข้างยาวแล้วก็ยากเอาการอยู่ ในแผนหลอก VC ให้เผยตัวออกมา มีอะไรที่ฟีโดหนึ่งต้องทำด้วยหรือเปล่า เป็นต้นว่าช่วยตลบหลังหรือสกัดกั้นไม่ให้มันถอยกลับเข้าไปในป่าอีก คาดว่าคงไม่ต้องนะ เพราะถ้า VC ถอยกลับเข้าไปในป่าจริง มันคงกลับไปรวมกับกองพันทหารลาวแดงนั่นแหละ หน้าที่เราคือพิสูจน์ทราบพิกัดนั้นแล้วรายงานซันไลท์ให้ได้ หมายความว่าถ้าเรารู้พิกัดซันไลท์จะส่งกองกำลังเข้าบดขยี้มันเองใช่ไหมไม่รู้ไม่รู้ซันไลท์ไม่ได้บอก สั่งอย่างเดียวให้พิสูจน์ทราบฟิโดหนึ่งทราบ ถ้าไงฟิโดหนึ่งเตรียมย้ายจุดวางตัวใหม่แล้วเริ่มภารกิจได้เลย standby